The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง ทรเร่งกู้คืนพื้นที่คานถล่มภายใน เจ็ด วัน สั่งเช็คลิสต์ทุกขั้นตอนทุกโครงการ นายอภิรัชต์ ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวง ในฐานะประธานกรรมการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า จากเหตุคานสะพานก่อสร้างทรุดตัว บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษดาวคะนอง ของโครงการพิเศษทางพระรามสาม ดาวคะนองวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตก สัญญาที่สาม เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มอบหมายให้ลงพื้นที่ตรวจสอบ ความคืบหน้าการกู้คืนพื้นที่บริเวณดังกล่าวโดยด่วน ขณะนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการกู้คืนพื้นที่ให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนสูงสุด นายอภิรัชต์กล่าวว่าสำหรับการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากตัวโครงสร้างไม่สามารถรับน้ำหนักได้ จึงทำให้คานสะพานเกิดการทรุดตัว ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประกอบผู้เชี่ยวชาญ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงกำหนดมาตรการด้านความปลอดภัย พร้อมทั้งให้รายงานความคืบหน้ามายังกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามภายหลังจากการจัดการกู้คืนพื้นที่เสร็จภายใน เจ็ด วัน และหลังจากนั้นนับอีก ยี่สิบ วัน คาดว่าจะทราบถึงผลสรุปการตรวจสอบข้อเท็จจริง และสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นายอภิรัชต์กล่าวว่ากรณีเหตุการณ์โครงสร้างเหล็ก Launching Gantry และชิ้นส่วนพื้นสะพานทรุดตัวบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ช่องทางหลักกมที่ ยี่สิบเอ็ดบวกหกร้อยห้าสิบ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในโครงการก่อสร้างทางพิเศษ หมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ตอนที่หนึ่งนั้น นายอภิรัชต์กล่าวว่า จากการรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องประกอบด้วย กรมทางหลวง ผู้เชี่ยวชาญจากสภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สภ.เมืองสมุทรสาคร และพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้คณะกรรมการได้ดำเนินการตรวจสอบมาแล้ว หนึ่งร้อยหก วัน ได้แก่ ทำการรื้อย้ายชุดอุปกรณ์ แอล จี ออกจากพื้นที่ สิบเอ็ด วัน ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ สิบสี่ วัน ตรวจสอบเอกสารของโครงการ เก้าสิบ วัน รวบรวมข้อมูลหาสาเหตุของการพิบัติ ห้าสิบสาม วัน ประชุมพนักงานสอบสวน ยี่สิบหก วัน รับมอบวัตถุพยาน สิบสอง วัน ทดสอบพยานวัตถุ สี่สิบเอ็ด วัน และสอบพยานบุคคล หนึ่ง วัน ล่าสุดคณะกรรมการได้สรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าโครงสร้างของคานเหล็กสามารถรับแรงได้ โดยแบบการก่อสร้างมีความถูกต้อง และวัสดุสำหรับงานก่อสร้างโยธาเป็นไปตามมาตรฐาน ดังนั้นจึงสามารถสันนิษฐานสาเหตุได้ว่าเกิดจากการรูดของเหล็กเส้นกำลังสูง ทำหน้าที่เป็นตัวยึดระหว่างคานคอนกรีต และฐานรองของโครงเหล็กชุดชั่วคราว โดยองค์ประกอบของชุดขันตัวยึดอาจไม่แน่นเพียงพอ ซึ่งเป็นเหตุที่เกิดจากผู้ปฏิบัติงาน สำหรับขั้นตอนต่อไปคณะกรรมการจะดำเนินการจัดทำรายงานสรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง ส่งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้รับผิดชอบคดีนี้ เพื่อนำสู่ ขั้นตอนการสอบสวน เพื่อหาบุคคลที่กระทำความผิด และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นายอภิรัตน์กล่าวว่าในส่วนของสัญญาอื่นๆ ของโครงการมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นั้น กรมทางหลวงได้สั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบ สภาพทั้งหมด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับจัดทำรายการสิ่งที่ต้องตรวจสอบ เพื่อนำไปใช้สำหรับโครงการอื่นๆต่อไปในอนาคต เพื่อป้องกันความเสี่ยงจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด และต้องไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกต่อไปอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตามยืนยันว่าทุกโครงการบนถนนพระรามสองจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแน่นอน